อ้ายจะดูแลอัวให้ดีที่สุดบ่ว่าหยังสิเกิดขึ้นอัวจำไว้เด้อ คือคนละฟังคนละฟังกันเด้อ เพื่อมันซ้ำกันก็เอาฟังกัน
อ้ายจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดคือจังมีเรื่องหนักใจ
ไอ้เจ้าสิปรึกษาไผ
บอกมาไวๆสิให้ปรึกษา
เว้าอีหลีเด้อห้ามตัว
อัวสัญญา
ดอกไม้นี้ก็มีอยู่ว่าอ้ายฮักอัวตามอัวฮักอ้ายบ่
อ้ายอย่ามาตัวตัวบ่เชื่อ
บ่เคยตัวไผจักเทื่ออ้ายจะตัวอัวเพื่ออีหยัง สาบานฮักไผเขาอยู่ตายห้ามตัวนะห้ามอยู่ลมบ่มักเทลายขอฮักอัวดังบนโลกสลาย ว่าจังใดเอาอัวฮักอ้ายบ่บอกบ่ชอบไป
ฮักอ้ายหัวน้องบ่คือกัน
สองเฮาฮักกันหอมหน่อยได้ไหม
โอ๊ยอย่ามาเด้อ ฮักน้องฮักแก้มตา
ลืมนะอัวสัญญาไว้ฟ้าดินละลายต้องอ้าย อัว อัวเบิ่งดูนั่นต้นอีหยังน่ะต้นจวงไงเท่าใดล่ะอ้าย
ต้นจวงไงเท่าใดล่ะอ้าย
เดี๋ยวจะไปอธิษฐานอัวให้ดูอัน ดอกไม้มีแต่ดอกงามๆเลยอัว อีหลีบ่นะ
อีหลีบ่
หวานมาก
หวานมาก
สอดคู่มา
อายอายอย่ามาตัวสิลูก
อายมาตัว มื้อนี้ร้องเพลงบ่ได้
โอ้โหบ่เสีย
อายมาตัว อู้ บ่
พี่ว่า เออ แล้วมาถามสู่ขอใจกัน เออ อัว ไอ้สมมีทางที่จะทิ้งอัวเด็ดขาด อีหยังสิเกิดขึ้นก็สร้าง
ไม่เห็นกับพวกเขาแบบนี้ ถอย ถอยออกไปแล้วนี่เลย
มาครับ
อ้ว
อันนั้นทอฟฟี่เห็นคอนเดอร์เฮ้ย มันมาแล้วเด้ออะไรนะมา มาแม่พี่โอ นิกกี้ อันลา ถอยลงมาจากหน่อยอะไรเด้อ
อ้ว อ้วอยู่ใส่อ้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว อ้าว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 บักโตดี กูขอเตือนมึงเป็นเทือสุดท้ายเด้อ ให้มึงเลิกยุ่งกับนางอัวซะ มึงกับฮู้ ว่านางอัวน่ะคือคนหักของลูกพี่กู ขันมึงยังบ่เลิกยุ่งนะ มึงเตรียมตัวตายได้เลย
เป็นหยังคือสิยุ่งบ่ได้วะ ฮะ บอส
เป็น
ยังคือบ่ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ น้องอ้วค่ะ รอติดตามน้องอ้วนะคะ
ตามด้วยนะคะ
แค่ใจพ่อได้ ขวบรอ
วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นอ่าคุณลางเหมือนเดิมครับ
คุณลางเหมือนเดิม
อ้าวทำไมโทรศัพท์รู้สึกอัปเกรดขึ้นมาครับลืมลืมลืมดู
อ่า
การการการอัปเกรดโทรศัพท์ขึ้นมานี่มันทำให้พี่ดูดีขึ้นบ้างหรือยัง
อ่า
สิบรอแค่ใจโคตรรอมาเป็นผู้สาว
เขาอันเป้าอยู่แต่ว่าเสียงอันปากเขาอยู่แต่เรื่องเสียงไปก่อนปากเขาแล้วเครื่องเก่า
อันนี้คืออันนี้คือไอไอโฟนสิบห้า Pro Max ใช่ไหมครับ
ไม่สิบสี่ค่ะ ไม่มีตังค์อันอันนี้คือคือตังค์สะสมมาตั้งแต่ไลฟ์ที่ที่ไอ้ส่งให้ก็เก็บมาเก็บมาค่ะ เพราะว่าเราเรามีเป้าหมายว่าเราจะเอาไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่สวยแต่สวยสวย
ขอบคุณค่ะ
คือห้องสื่อเว้ย
วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นผัวของมีครับ
เป็นผัวของมี <laughs> ชัดเจน มานั่งเป็นกำลังใจการซ้อมเหรอคะ
มานั่งรอซ้อม
รอซ้อมเหรอวันนี้ร้องเพลงไหม โอเค
ไม่อยู่กลางป่ากลางดงแบบนี้ก็ยัง
มานั่งเป็นกำลังใจเหรอคะ มานั่งดูพ่อจ๋าซ้อมเหรอคะ
ผู้สาว มาอยู่กลางป่ากลางดงสี่บ่อยากผู้ชายสิบ่
ส่งไหมดูเรียนส่งไหมลูก
รู้จะไปอยากอย่างมารักกูละ กูอยากฆ่าแม่ฆ่าบ้านก็ได้ตัว
ว้าว ว้าว
รู้เลย เออ ฟังคนรู้